สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะ ในวันที่ 6 นะคะ กุมภาพันธ์ 2564 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะ ขอให้ไพ่ของคุณออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์3ใบค่ะ 3ถ้วยนะ คนวันอาทิตย์3ใบแรกนะคะ แฮงแมนนะคะ แล้วก็ 9 ดาบนะคะอ่ะถ้าฉันมองโดยรวมนะ ถ้าใครที่รักปาร์ตี้นะคะ เมาแล้วแฮง นะคะ บางคนเมาจนเป็นความเช้ามาต้องไปหาหมอ เมาจนเป็นความดันเช้ามาต้องส่งโรงพยาบาล บางคนปวดหัวไม่หายนะคะ ตื่นจากความมึนเมาแล้วก็ยังแฮงอ่อนแรงไม่ไหวนะ อันนี้มองได้หนึ่งอย่างนะคะ ส่วนบางคนเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องดีๆ หรือว่าได้พบปะพบเจอกับคนที่อยากเจอแล้วได้พูดคุยเมาท์มอยนะคะ บางคนก็ผ่านปาร์ตี้หนักมา บางคนก็ไปร่วมงานเฉลิมฉลองต่างๆ หรือบางคนก็ได้มีเฮ มีเรื่องที่สุดดีใจสุดอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นเกิดความสุขความสำเร็จใดๆเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ 3ถ้วยนะคะนะ ทีนี้ว่าอาจจะป่วยแหละตอนนี้นะคะนะป่วยไม่สบายนะคะ อาจจะเป็นขึ้นได้ในวันที่6เนี้ยนะ อาจจะมีเรื่องของความปวดหัวนะคะ ต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ ความดันโลหิตปกติไหม ความดันสูงไหม ความดันต่ำไหมนะคะ ถ้ามีปัญหาก็ปรึกษาแพทย์สักนิดนึงนะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องกังวลก็ได้นะ หลังจากเฮไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ถ้าไม่เป็นทางด้านสุขภาพก็อาจจะเป็นเรื่องของความตึงเครียดก็ได้ คิดมากกังวลเกินเบอร์นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ โอ้ยกลัวอะไรดวงแข็งซะขนาดนี้นะ เดอะซันอยู่กับคุณอย่างนี้ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะนะคะ ถ้าไม่สบายก็กินยาพักผ่อนหรือหาหมอสักนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นความกังวลก็อย่าไปคิดมากนะคะ พักได้พักก่อนนะคะ เดี๋ยวว่ามันจะมีแสงสว่างส่องนำทางเนี่ยเห็นไหมจากเดอะซันนะคะ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายเองนะ ต่อไปไปต่อที่คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์3ใบนะ คนวันจันทร์มี ไพ่พระนะคะ มี Lover นะคะ มี 7 ดาบนะคะเขาบอกคนวันจันทร์ช่วงนี้นะคุณเข้าใจสัจธรรมมากขึ้นนะคะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะหรือบางคนสนใจในธรรมะนะคะบางคนสนใจในการสวดมนต์ไหว้พระนะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีเรื่องของการทำบุญทำทาน ชอบไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้นะมีการเข้าๆออกๆวัดหรือว่าไปพบพระอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้เนาะบางคนก็สายบุญเดินทางทำสายบุญนะคะบางคนก็ปฏิบัติธรรมอยู่กับบ้านเดินจงกรมนั่งสมาธิอะไรก็ว่าไปนะคะหรือเขาบอกว่าบางคนเนี่ยนะคะช่วงนี้จิตใจดีมากนะคะชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีความเมตตานะคะนะมีความเข้าใจผู้อื่นมากนะคะนะแล้วก็มี The Lover เข้ามานะคะอาจจะมีการร่วมทุนร่วมหุ้นหรือว่า ได้ใช้ เวลากับคนรักมากขึ้นนะคะเป็นพิเศษนะคะช่วงนี้ใครที่มีแฟนอยู่แล้วใครมีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีเวลาอยู่กับคู่มากขึ้นนะคะหรือมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะบางคนได้พบเจอกับ ความรักบางคนที่มีคู่แล้วก็อาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะนะหรือบางคนเนี่ยเขาก็ไปมีหุ้นส่วนมีการเริ่มต้นกิจการอะไรใหม่ๆนะคะนะมีการลงทุนหรือว่าร่วมทุนร่วมหุ้นกันนะคะมีการ เจ็ดดาบเข้ามาก็มีการเรื่องของการขนส่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะนะ อาจจะเปลี่ยนแปลงทางด้านหน้าที่การงานนะคะการหน้าที่เรื่องของการ สถานที่นะคะความเป็นอยู่นะคะอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะหรือบางคนก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับการขนส่งนะคะนะระวังนิดนึงระวังเรื่องของการลืมข้าวของอาจจะสูญหายได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้นะคุณน่ะระวังเรื่องของการจิตตกนะคะนะคิดมากนะคะเรื่องเก่าเล่าใหม่ไม่จบสักทีชอบคิดเรื่องเดิมๆเก่าๆแล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะบางทีก็คิดไปคิดมาดาวไปแล้วไม่รู้ตัวนะคะนะเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากนะคะทำใจให้สบายนะคะ ต่อไปไปต่อที่คุณวัน อังคารบ้างนะคะคนวันอังคาร3ใบนะคะมี4เหรียญนะ มีโอปป้านะคะอัศวินถือถ้วยมาให้เนาะแล้วก็มีไฮโดรแฟนนะคะ ไพ่พระเนาะเขาบอกคนวันอังคารนะคะก็ช่วงนี้นะคะ manage เงินดีนะคะนะมีเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ค่อยดีอ่ะพักนี้ต้องรัดเข็มขัดนิดนึงเพราะว่าคุณเนี่ยคือเงินมันเรียกว่าต้องระบุการใช้นะคะคุณจะแบ่งเก็บที่แบ่งเก็บแบ่งใช้อ่ะพูดง่ายๆวางแผนการใช้เงินนะคะนะใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้นะคะหรือบางคนเขาบอกว่าตอนนี้นะปลีกวิเวกแล้วไม่เก็บตัวหรือหันหลังให้กับสังคมโซเชียลนะคะแล้วก็อยู่กับตัวเองมากขึ้นก็เป็นได้ไม่ค่อยยุ่งกับใครนะคะนะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นอัศวินถือถ้วยเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าคุณอาจได้ ข่าวดีนะคะโชคดีนะคะอาจจะมีคนนำมาให้นะคะหรือบางคนถ้ายังโสดอยู่อาจจะพบรักนะ เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยอยู่คนเดียวมานานก็อาจจะเจอความรักก็ได้นะคะเจอคนที่ถูกใจสักทีนะคะมีไฮโดรแฟนนะคะก็คืออาจจะมีผู้ใหญ่ที่เขาให้ความเมตตานะคะนะหรืออีกในหนึ่งก็คือมีพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะคุณ ขอไพ่ทักพิเศษคนวันอังคารค่ะ มันออกเป็นไพ่คู่นะคะจะอารมณ์เอ่ยที่ความรักซะมั้งนะคะมีคนมาจีบเขาคุณก็คงจะแบบว่า happy ending กับคนนี้นะคะหรือเขาบอกว่าถ้าคนที่โสดอยู่จะพบคู่สักทีนะคะจะลงเอยสักทีคุณสุภาพสตรีต้องระวังนิดนึงนะคะระวังเรื่องของอาการ เลือดจะไปลมจะมาหรือว่า โรคเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะบางทีคนประจำเดือนมาไม่ปกติบางคนปวดท้องปวดมดลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องไปหาหมอสักนิดนึงแล้วก็จะหายนะคะไม่เป็นไรนะต่อไปไปต่อที่ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธ3ใบนะคะมี10ไม้เท้านะ คนวันพุธนะคะ มี เด็กถือเหรียญนะคะ ใบนี้อยากออกมาเลยแล้วก็มี Hermit นะคะเขาบอกว่าคนวันพุธนะ10ไม้เท้าเจ้าชะตาก็คือเหนื่อยนิดนึงอะค่ะวันที่6นี้นะหรืออาจจะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องไปจัดการสะสางแต่ว่าทำได้นะอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าเอาไหวค่ะเอาไหวเอาอยู่นะคะนะแล้วก็มีเรื่องของเด็กถือเหรียญมาให้ก็จะมีเรื่องของการได้ตังค์นะคะนะมีคนเอาเงินมาให้นั่นเองมีโชคมีลาภนะคะมี Hermit อย่างนี้นะคะเขาก็บอกว่า เขาบอกว่าถ้าไม่รู้อะไรก็ให้ไปหาความรู้เพิ่มเติมซะนะคะแล้วคุณก็จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ดีเสมอนะคะเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นนักปราชญ์เนาะนะคะนะมีความเฉลียวฉลาดแล้วก็มีความเก่ง เป็นทุนอยู่แล้วนะคะขอให้หาความรู้เพิ่มเติมแล้วคุณจะหาทางออกได้เป็นดีในทุกปัญหาเลยนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ การเงินไม่ค่อยดีนะต้องระวังเรื่องการใช้เงินนะคะมีเงินต้องเก็บนิดนึงนะคะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะแย่นะคะนะเพราะออกมา5เหรียญอย่างนี้นะคะต้องคอยเก็บตังค์นิดนึงนะต่อไปคนวันพฤหัสนะ วันพฤหัส3ใบนะคะมี6ไม้เท้าเอ้ยไม่ใช่6ดาบทานโทษค่ะ มี5ถ้วยนะคะ มี10ดาบนะคะคนวันพฤหัสนะเขาบอกคนวันพฤหัสนะคะช่วงนี้เนี่ยหรือที่ผ่านมามีเรื่องของการเดินทางนะคะหรือถ้ายังไม่เดินทางเนี่ยอาจจะเดินทางในวันที่6นี้แหละนะคะนะหรือบางคนเขาบอกว่าอะไรที่คุณผ่านมามันหนักๆเนี่ยนะ ตอนนี้มันเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ มันจะคลี่คลายไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คนได้ movement move on นะคะ ไปจากจุดที่มันแย่แล้วนะคะ แต่เป็นคนมันเป็นไปช้าๆ แต่ว่ามันไปชัวร์นะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ทีนี้มี5ถ้วยจิตตกค่ะ คิดมาก เรื่องเก่าเล่าใหม่คิดไม่จบสักทีนะคะ บางคนก็ปัญหาประเดประดังนะจริงนะ บางคนเขาน่าเห็นใจจริง เพราะว่าบางทีบางเรื่องเนี่ย เรื่องเก่ายังไม่คลาย เรื่องใหม่มันก็มาถาโถมนะคะ แต่บางคนเนี่ยคิดอยู่นั่นแหละ เรื่องมันจบไปนานแล้วก็ยังเอามาคิดให้มันทุกข์ใจเล่นๆซะอย่างนั้นเองนะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะ มี10ดาบอย่างนี้นะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพอาจเจ็บป่วยไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะ หรือบางทีก็นั่นแหละทุกข์ใจนะคะ บางคนก็เป็นทุกข์เป็นร้อนเรื่องที่มันผ่านมาแล้วด้วยซ้ำไปก็ยังเก็บมาคิดอยู่นั่นแหละประมาณนี้นะคะนะ ก็เลยไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าไม่เป็นสุขภาพก็อาจจะเป็นทางด้านจิตใจนะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ กลัวอะไรล่ะนี่ไงนะคะ มีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะคะนะ จากนี้ไปนะจะดีแล้วนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสดีๆใหม่ๆนะคะ เข้ามาให้ไขว่คว้านะคะ มีเรื่องของความมั่นคงเข้ามานะคะ แน่นอนนะคะ ต่อไปไปต่อนะคะ ที่คนวัน ศุกร์บ้างนะคะ คนวันศุกร์3ใบนะ อุ้ยกิ้วกาวว่าคนวันศุกร์10เหรียญนะคะ แล้วก็7ไม้เท้านะคะ แล้วก็3เหรียญอีก อ้าว ไปลุมยืมตังค์คนวันศุกร์กันนะเรา คนวันศุกร์เจ้าชะตาเป็น10เหรียญต้องให้พูดไหม10เหรียญนะ ก็ได้ตังค์นั่นแหละนะ ถ้าไม่ได้เป็นเงินก็ได้เป็นพลังงานนะคะ ลาภจากสัตว์2เท้า4เท้านะคะนะ มี7ไม้เท้าก็เหนื่อยนิดนึง challenge นะคะ แต่ว่าคุณสู้ไหวอยู่แล้ว อย่ายอมเท่านั้นเองนะคะ ทำไปเรื่อยๆ มันจบชนะนะคะแล้วก็มี3เหรียญก็จะมี connection ดี มีข่าวดี หรือว่ามีเรื่องของการได้เซ็นเอกสารสัญญาที่เราอยากเซ็นนะคะ บางคนก็จะได้กำไรนะคะ บางคนก็จะได้เป็นสตังค์นั่นเองนะคะ บางคนก็มีคนนำพาเรื่องดีๆมาให้ ขอไพ่ทักพิเศษ1ใบ เอา นะ ระวังป่วยนะคะ ระวังเรื่องของการถูกหักหลังด้วยนะคะ ต้องระวัง2อย่างนี้นะ ต่อไปคนวันเสาร์บ้างนะคะ คนวันเสาร์3ใบนะคะ มี4ไม้เท้านะคะ มี คิงเหรียญนะคะ มี แมจิเชียนนะคะ เขาบอกว่าคนวันเสาร์นะไพ่ออกดีสวยงามระเบิดระเบ้ออีเตอร์เลอร์ขนาดนี้นะคุณนะ สีไม้เท้าก็คือความมั่นคงดีนะคะนะ ความรักดีนะคะ เรื่องของการงานบ้านช่องดี ความอุดมสมบูรณ์ ความ สุขความสำเร็จดีหมดเลยเจ้าชะตาในวันที่6นี่คือวันที่คุณทำอะไรก็ดีไปหมดอะค่ะพูดง่ายๆนะคะนะมีคิงเหรียญก็อาจจะมีเรื่องของความมั่นคงมีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะมีเรื่องของการเงินที่ดีนะคะไฟแนนซ์อะไรจะทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ดีหมดนะคะนะเข้าข้างคุณนะคะมี Magician อีกนะคะ Magician คุณอาจจะได้พบเจอกับเรื่องไม่คาดฝันมหัศจรรย์พันลึกนะคะในเชิงบวกนะหรือว่ามีคนช่วยเหลือคุณนะคะเสกปิ้ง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 อย่างนี้เลยนะช่วยคุณให้สำเร็จทุกประการนะคะนะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ การงานมีความมั่นคงดีนะคะอาจมีเรื่องของการเดินทางหรือว่าการปรับเปลี่ยนหรือการวางแผนการทำงานที่ดีนะคะบางคนได้ขยับขยายหรือว่าได้ทำให้มันเจริญมากขึ้นนะคะงานเด่นมากๆค่ะ จบแล้วนะทั้ง7วันเกิดนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะไลฟ์สดนะคะดูดวงฟรีก็เข้าไปดูใน Facebook Fanpage กันนะไปกดกระดิ่งไว้นะคะเวลามีไลฟ์สดก็คือดูดวงฟรีจำไว้เลยก็เข้าไปดูได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีค่ะ